ครับเมื่อเราต้องการปริ้นนะครับแบบในหน้าโมเดลเนี่ยที่มี ชีตของแบบนะครับหรือไฟล์แบบเนี่ยในหน้าโมเดลมีหลายชีตนั่นเองเราต้องการปริ้นให้จบในครั้งเดียวเนี่ย เราสามารถใช้คำสั่งที่ชื่อว่า Smart Batch Plot นะครับ โดยการกดที่ในส่วนของ Ribbon Tab ตรงนี้เป็นหัวข้อ Export นะครับ แล้วกดที่ Smart Batch Plot นั่นเองนะครับกดเข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีหัวข้อต่างๆนะครับแต่ถ้าเราต้องการปริ้นปกติแล้วก็ให้มันคำนวณในส่วนของหน้ากระดาษเนี่ยเราก็เลือกในส่วนของ Frame Length ตรงนี้นะครับเลือกเป็น This Document นะครับตรงนี้นะครับกดเข้าไปเลย นะครับจากนั้นเนี่ยให้เราทำการครอบแบบที่เราจะปริ้นครับ ครอบอย่างนี้นะครับครอบมาเลย ปึ๊บ นะครับแล้วก็ครอบอีกนะครับเราต้องการแบบเท่าไหร่ก็ครอบไปเลยนะครับ ทำการครอบนะครับให้มัน ครอบนะครับ ครอบจนหมดกรอบของมันนะครับอย่างเงี้ยต้องครอบให้หมดกรอบนะครับมันถึงจะคำนวณให้ก็ครอบไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันครอบให้หมดเลย นะครับปึ๊บเห็นได้อย่างนี้แล้วนะครับ เราก็ enter ครับ นะ จากนั้นเนี่ยโปรแกรมก็จะคำนวณชีตต่างๆให้มันก็บอกในส่วนของ Auto Match Paper มันจะกำหนดสเกลเป็น1:10ให้นะครับผมแล้วก็ถ้า small อะไรพวกนี้นะครับที่เป็นแบบไซส์เล็กเนี่ยมันจะกำหนดเป็น10:1ให้เราก็ตอบ yes เลยครับ ทีนี้จะเห็นว่ามัน มีทั้งหมด 21 หน้ากระดาษนั่นเองนะครับ จากนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะกดในส่วนของไฮไลท์ได้ เพื่อให้มันทำการไฮไลท์ว่าการเรียงลำดับในการปริ้นมีกี่จำนวนนะครับของหน้ากระดาษก็กดที่ไฮไลท์ จะเห็นว่ามันเรียงนะครับจนครบจนถึงชีตที่ 21 นั่นเองนะครับเราก็กด enter เลยนะครับในหน้านี้มีอะไรบ้างครับหัวข้อนี้ก็คือมันสามารถที่จะเลือกเอกสารในการปริ้นออกไปได้เช่น PDF DWG JPEG PNG EPS ได้นะครับตัวนี้นะครับเป็นการกำหนดในการเลือกเครื่องปริ้นเองนะครับว่าเราจะปริ้นเป็นอะไรนะครับ เช่นเครื่องปริ้นที่บริษัทนะครับก็เลือกได้เลยนะครับตรงนี้นะครับ หรือจะปริ้นเป็นพวกเครื่องปริ้น PDF ก็ได้นะครับแล้วแต่ ที่ลูกค้าสะดวกตรงนี้ตัวนี้นะครับSplit Drawing ก็คือเมื่อเราสั่งปริ้นเนี่ยมันจะเซฟเป็น DWG กับ DXF ไฟล์ให้นะครับแต่ไม่ได้พล็อต เป็นไฟล์ออกไปนะครับ ไม่ได้พล็อตเป็น PDF หรือไม่ได้สั่งปริ้นจากเครื่องปริ้นคือปริ้นแล้วมันจะให้เราเซฟเป็น DWG แล้วก็ DXF จากไฟล์ที่เป็นแต่ละหน้ากระดาษนั่นเองนะครับ ส่วนนี้เมื่อสั่งปริ้นจะให้ออกไปที่ Layout นั่นเองนะครับ Generate Layout นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาหัวข้อแรกก็คือเราจะปริ้นเป็นเอกสารนะครับประเภทเอกสารเราก็เลือกเป็น PDF นั่นเองนะครับ PDF ตรงนี้นะครับเราก็เลือกในส่วนของ ไซส์กระดาษได้เลยนะครับ แต่ถ้าเลือกไซส์กระดาษเนี่ย มันจะทำการเลือกเป็นเบอร์เดียวกันหมดนะครับ ให้เราเลือกเป็น Auto Match Paper ไปนะครับ Plot Scale มันก็จะกำหนดเองครับเนี่ยจะเห็นว่าเป็น 10 ต่อ 1 นะครับ แล้วก็ 50 ต่อ 1 นั่นเองนะครับ ส่วนค่าปากกาสีเราก็เลือกได้เลยครับ ว่าจะเป็นแบบขาวดำนะครับ ตรงนี้ แต่ว่าในส่วนของตรงนี้เนี่ย จะเห็นว่ากรอบมันมีในส่วนของ Preview นะครับ เราสามารถกดที่ไอคอนที่เป็นดวงตาได้เพื่อดูนะครับว่า Preview ออกมาแล้วแบบเป็นยังไงนะครับ ถูกต้องไหมนั่นเองนะครับ อันนี้จะเห็นว่าแบบถูกสั่งมาค่อนข้างถูกต้องแล้วก็คลิกขวา exit ออกมานะครับ เราสามารถกดไล่ดูได้เลยนะครับ แต่ละชีตว่า รูปแบบ Preview เป็นยังไง กดที่ดวงตานะครับ ถ้าดูแล้วโอเคเราก็คลิกขวาออกมานะครับ จากนั้นเนี่ยในส่วน file name เนี่ยเราสามารถแก้ได้นะครับว่าเราต้องการแก้แต่ละชีตเนี่ยเป็นชื่ออะไร ตัวนี้เรากำหนดเป็นชีต เลข1นะครับ ตามชื่อมันเลยนี้ดับเบิลคลิกนะครับ เป็นชีตเลข2นะครับ1ถึง2นะครับ ตรงนี้ดับเบิลคลิกเป็น1ถึง3นะครับ ตามชื่อมัน ส่วนตรงนี้นะครับ ค่าปากกาสีเราสามารถกำหนดได้ว่าให้เป็นขาวดำหรือสีหรือตามค่าปากกาสีที่ลูกค้ามีนั่นเอง ครับ ก็เลือกเลยจะเห็นว่าตัวนี้จะถูกเปลี่ยนไปนะครับ เป็นค่าปากกาสีแบบสีนั่นเอง ส่วนตัวอื่นจะเป็นแบบ monochrome นะครับ เป็นขาวดำหรือตรงนี้เรากำหนดได้ว่าเราต้องการเป็นกระดาษอะไรนะครับ แต่จริงๆโปรแกรมเนี่ย มัน auto ตามรูปแบบของหน้ากระดาษที่เราสร้างไว้นั่นเองนะครับ ก็จะมี A4 A2 ถึง A0 เลยนะครับ แล้วก็โปรแกรมจะกำหนดสเกลให้เรานะครับ ก็คือ plot scale นะครับ ตัวนี้เราก็เปลี่ยนได้นะ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนนะครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยนแล้วไม่ถูกต้องโปรแกรมจะแจ้งเตือนนะครับ อย่างเช่นใส่ไป50นะครับปุ๊บ ถ้าถูกต้องมันก็ไม่โชว์ไม่แจ้งเตือน แต่ถ้าเป็นผิด อย่างเช่นกดใหม่อีกรอบนึงนะครับ เป็น1ต่อ50นะครับ กดโอเค นะครับ มันจะมีแจ้งเตือนนะครับ คือแบบไม่ถูกต้องนะครับ มันจะบอกว่าpaper size เนี่ยค่อนข้างเล็กเกินไปนะครับ ไซส์กระดาษแล้วก็ ไซส์กระดาษมันพอดีกับแบบก็กดใหม่นะครับ อันนี้เป็น1นี่เป็น10แล้วกันเหมือนเดิมนะครับ10ก็กดโอเค นะครับ มันก็จะเปลี่ยนให้ มันก็จะถูกต้องนะครับ ตัวตรงนี้ก็มันจะบอกว่าเป็นชื่อ drawing name นะครับ ในส่วนของ split drawing นั่นเองนะครับ ส่วนตัวนี้ถ้าไม่เอาไฟล์ไหนกด remove ได้นะครับผม นะฮะแล้วก็ตรงนี้ในส่วนของที่อยู่นะครับ ในการปริ้นงานนะครับ ก็สามารถกดเลือกได้เลยนะครับ โดยการกด browse นะว่าให้อยู่ที่ไหนนะครับ ตรงนี้ครับกด browse ได้เลยปุ๊บ มันก็จะเด้ง pop up ที่อยู่ไฟล์ครับ เช่นเราไว้ที่HP Success กด select folder ครับ มันก็จะเปลี่ยนที่อยู่ให้นั่นเองนะครับ จากนั้นเมื่อเรากำหนดถูกต้องแล้วเนี่ย ให้กด plot เลยปุ๊บ โปรแกรมก็จะทำการไล่ปริ้นจนครบชีตที่ 21 นะครับ ทั้งหมดในแบบที่เราครอบในหน้าโมเดล แล้วก็ทำการรอไปก่อนนะครับ นะครับ เมื่อปริ้นเสร็จแล้วโปรแกรมก็จะสร้างไฟล์พวกนี้ขึ้นมา เห็นไหมฮะ มันจะเรียงตรงครบ 21 เลยนะครับผม นะครับ ชีตที่ 21 ตามที่เราต้องการ นะครับ แต่ตัวนี้จะเห็นว่า มันทำการแยกไฟล์นะครับ ที่เราปริ้นนะครับ แต่ถ้าเราไม่ต้องการให้มันแยกไฟล์ก็ทำได้ ทีนี้ผมขอกดในส่วนไฟล์พวกนี้ลบทิ้งก่อนนะครับ ปึ๊บ ผมลบทิ้งเลย ทีนี้เรากลับไปที่คำสั่ง ในโปรแกรม ZWCAD ใหม่นะครับ ในหน้าของ Smart Batch Plot นะครับ ถ้าเราต้องการให้เป็น1ไฟล์มีหลายหน้านะครับ ให้ติ๊กที่ Multi Page ครับ นะครับ ก็คือให้ติ๊กที่ตรงนี้นะครับ Multi Page นะครับ จากนั้นเนี่ยเราทดลองทำการ plot นะครับ plot ดูนะครับทำการ plot ดูจะเห็นว่าไฟล์จะถูกบีบเป็น1ไฟล์แล้วก็มีหลายชีตนั่นเองนะครับ กด plot เลย นะครับ เลือกที่อยู่ของไฟล์นะครับ อันนี้เป็นที่อยู่ของไฟล์ที่เรากำหนดไว้ที่โฟลเดอร์ sb success แล้วก็กด save เลยครับ ก็เหมือนเดิมครับ โปรแกรมจะทำการปริ้นไปจนจบจนถึงชีตที่ 21 นะครับ ครับ เมื่อปริ้นเสร็จแล้วโปรแกรมก็จะเด้งไฟล์นี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการเปิดดูนะครับ เนี่ยครับ จะเห็นชีตที่เรากำหนดไว้อยู่ตรงนี้นะครับ เรากดแตกออกมาได้เลยนะครับ มันก็จะแตกชีตออกมานะครับ เป็นแต่ละชีตแต่ละชีตเลย นะครับ ตรงนี้ เรากดดูตรงนี้ได้เลยครับ กดไล่ดูชีตเนี่ยครับ มันก็จะแบ่งเป็นชีตเลย ชีต2ชีต3ชีต4จนถึงชีตที่ 20นะครับ 21 นั่นเองนะครับ ตรงนี้เราไล่ดูได้ นะครับ นะครับก็จะเป็นการปริ้นออกมาโดยการรวมไฟล์นั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือติ๊กที่ multi-page ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ไปที่โปรแกรมนะครับ ไปที่โปรแกรมนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของการปริ้นหลาย ๆ หน้า แล้วให้มันกำหนดไซส์กระดาษเองอย่างเช่นเราดูนิดนึง ถ้าเรากดผมกดนะครับเนี่ยครับมันจะมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่เนี่ยครับไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ตามนี้เลย นี่ก็คือไซส์ใหญ่ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ตามที่เรากำหนดเลยครับ เราสามารถกดดูได้เลยนี่ครับ มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ครับครับ ก็ตามที่เรากำหนดโปรแกรมก็จะ auto ตามไซส์ให้เลยครับ ตรงนี้นะครับผมอ่ะทีนี้นะครับ ต่อมาถ้าเราไม่ใช้ในหน้าของหน้าตรงนี้ก็มีอีกหน้าหนึ่งนะครับ โดยการกดออกก่อนปึ๊บก็จะมีในส่วนของLegacy ที่เป็นแบบดั้งเดิมครับ ตรงนี้ส่วน Multi Document นะครับ เป็นการที่เลือกไฟล์แล้วก็สั่งปริ้นเลยครับ โดยที่เรากำหนดไฟล์พวกนี้ไว้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มีกรอบมีอะไรแล้วก็เลือกเป็นในส่วนของ Multi Document ก็เลือกไฟล์นี้เข้ามาได้เลย มันก็จะสั่งปริ้นทีเดียวโดยที่ไม่ต้องเปิดแบบหรือเปิดไฟล์ขึ้นมานั่นเองนะครับ ในส่วนของตรงนี้ครับที่เป็น Multi Document แต่ถ้าแบบดั้งเดิมก็คือเลือกในส่วนของ Legacy นะครับ กดเข้าไป จะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับ หน้าต่างแบบนี้นะครับ ในส่วนของ Frame Style ถ้าเราต้องการเลือกกรอบอย่างเดียวเนี่ย เราก็เลือกในส่วนของ Scatter Line นะครับ เราก็เลือกเป็น Plot Directly นะครับ ตรงนี้ ในส่วนตัวนี้ก็จะเป็นโหมดต่างๆนะครับ เช่น คัดออกไปเป็นในส่วนของไฟล์ DWG DF นะครับปริ้นออกไปเป็นในหน้า Layout แล้วก็ Plot แล้วก็เปิด drawing ขึ้นมาเลยครับผมตรงนี้นะครับเราเลือกเป็นอันนี้นะครับ ก็คือเป็น Plot Directly นะครับ เราก็เลือกในส่วนของ Select Batch Drawing นะครับ ก็เลือกตรงนี้เลยนะครับ ลักษณะเหมือนกันกับตัวแรกนะครับ ที่ผมกำหนดให้ก็คือครอบอย่างเดียวเหมือนกัน ครอบไปเลยครับ ครอบไปเลยปึ๊บ อันนี้ก็ครอบมาเลยครับ ครอบมาอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ก็ครอบเลยอย่างนี้เลยนะครับ ครอบเสร็จก็ enter ครับ แต่ว่าในส่วนของหน้านี้นะครับมันจะทำการล็อกกระดาษ มันจะไม่ auto size ของกระดาษให้นั่นเอง ข้อแตกต่างก็คือในหน้าของหน้าดั้งเดิมเนี่ย มันจะล็อกตามไซส์กระดาษเลยนะครับ มันจะไม่มี auto match paper ให้นะครับ เลือกแล้วเลือกเลย ตัวนี้เราก็ลองเลือกดูครับ อย่างเช่น เลือกเป็น A3 นะครับ A3 นะ Fit to Paper ติ๊ก Center Plot นะครับ Auto Rotate เองนะครับ จากนั้นทำการกดไฮไลท์ครับ ก็จะเรียงลำดับให้นะครับตรงนี้นะครับแต่ถ้าต้องการสลับตำแหน่งในการไฮไลท์เนี่ย หรือการเรียงลำดับปริ้นก็กดได้ครับ อย่างเช่นตรงนี้กดไฮไลท์ดูใหม่นะครับ มันก็จะเรียงลำดับให้ใหม่นะครับ เป็นแบบสลับขึ้นลงนะครับ ตรงนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราเลือกเครื่องปริ้นนะครับ ถ้าเลือกเครื่องปริ้นบริษัทก็สั่งปริ้นออกไปได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าต้องการรวมไฟล์เนี่ยให้ติ๊กที่ Multipage ครับ เหมือนเดิมครับ ติ๊กที่ Multipage ครับ เลือกค่าปากกาสีนะครับ สมมุติเราเลือกพวกนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ต้องการ preview ก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ เนี่ยมันก็จะ preview มาให้ ซึ่งเราสามารถที่จะ space bar แล้วก็ space bar ไปเรื่อยๆครับ เพื่อไล่ดูนะครับไซส์กระดาษของเรานะครับ ว่าตรงกับกรอบเฟรมที่กำหนดมาไหมนะครับเนี่ยฮะไล่ไปเรื่อยๆนะครับ จนครบชีทที่11นั่นเองนะครับ เมื่อเราดูแล้วเรียบร้อยก็คลิกขวา exit ออกมานะครับ จากนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ต้องการ preview ให้กด no นะฮะกด no นะครับปึ๊บนะครับทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับกำหนดเป็นค่าปากกาสีขาวดำก็คือมันจะเป็นขาวดำหมดเลยนะ อันนี้ก็คือเป็นกระดาษ A3 ทั้งหมดเลยนะครับ จากนั้นเรากดพอตได้เลยที่อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ที่หน้าเดสก์ท็อปกดพอตเลย ก็จะทำการปริ้นงานออกไปนะครับ ทั้งหมด 21 ชีตแต่ว่าไซส์กระดาษเนี่ยจะเป็นไซส์เดียวกันหมดนั่นเองนะครับ ในส่วนของหน้าต่างดั้งเดิมในการปริ้นแบบ Smart Batch Plot นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันครับแล้วก็จะเด้ง PDF ขึ้นมา ตรงนี้ก็จะเป็นชีตต่างๆนะครับ เห็นไหมมันจะเป็นชีตต่างๆขึ้นมา เรากดไล่ดูได้เลยครับ ตรงนี้ แต่จะเห็นว่าตรงนี้มันจะเป็นหน้าโมเดลหมดเลย ไม่มีในส่วนของการกำหนดชื่ออะไรพวกนี้นะครับ จะต่างกันกับในส่วนของตรงนี้นะครับ ถ้าเราเลือกเป็นแบบอันแรกเราสามารถที่จะกำหนดได้นะครับ ในส่วนของ Document เนี่ย สามารถกำหนดได้เลยว่าเราต้องการให้เป็นชีตชื่ออะไรนะครับ ตรงนี้ต่างกัน แล้วก็กำหนดไซส์ของการปริ้นได้เลยนะครับ แตกต่างกันนะครับ แยกแตกต่างกันได้ ก็คือสามารถกำหนดเฉพาะได้เลยว่าต้องการนะครับไซส์เบอร์อะไรเนี่ยครับก็คือมี file name แก้ได้นะครับ ค่า plot style แก้ได้นะครับไซส์กระดาษก็แก้ได้สเกลก็แก้ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบตัวแรกที่ตัวล่าสุดที่ผมบอกไปเป็นแบบ Legacy มันจะล็อกตามไซส์กระดาษก็คือจะเป็นแบบนี้นะครับไลท์ก็คือมันจะล็อกหมดเลยนะครับไซส์เดียวกันหมดนะครับ แต่ถ้าเลือกเป็นแบบ Document ที่ผมบอกก็คือมันจะทำการแก้ไขในส่วนของ file name ได้ plot style ได้ชีตได้นะครับ ที่เป็นไซส์กระดาษแล้วก็ plot scale ได้นะครับ ตัวนี้เราแก้ได้เลย นะครับ อันนี้แก้แยกต่างกันก็ได้ เป็นสีก็ได้ สลับกันได้นะครับ ตรงนี้ก็คือข้อแตกต่างครับ ครับ ตรงนี้ลองพล็อตใหม่นะครับปึ๊บพล็อตเลย อันนี้แก้นิดนึงเป็น1 1นะครับ เซฟ มี8ชีตนะครับ ก็จะเป็นแบบ Detachment ก็คือกำหนดแยกได้ แยกไซส์กระดาษได้ กำหนดชื่อแต่ละชีตได้ แล้วก็ค่าปากกาสีนะครับ สลับกันได้นะครับ นี่ฮะ ได้เลยนี่ครับ เห็นจะมีสีอันหนึ่งเห็นไหมฮะ ก็กำหนดให้เป็นสีก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนคำสั่งนะครับ ที่ชื่อว่า Smart Batch Plot นั่นเองนะครับ ลูกค้าลอง ชั่งน้ำหนักดูว่าจะใช้โหมดไหนนะครับผม ก็คือระหว่าง Detachment Legacy Legacy เป็นอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น Detachment ก็เป็นการจำแนกกระดาษนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ